เรากำลังจะไปไหนกันคะ ระยอง <laughs> เอาไว้เอาเค้ก รู้มากเลยนะ หมดกันแผนที่วางมารู้หมดแล้ว เค้กที่ดีไซน์ด้วยตัวเอง
เซอร์ไพรส์แบบไหน
อย่าเพิ่งดูนะ
โอ้หอมมาก โอ้น่ารักมาก
มาดูนี่ให้หมูอาบน้ำตรงนี้ นี่ นี่ ดู มาดู
นี้นะคะก็อยู่ที่รถบ้านแล้วนะคะทุกคนพี่อยากจะบอกว่า first impression นะคะก็คือในเรื่องของกลิ่นนะเข้ามานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนบ้านรถนะคะ ก็จะมีโซนห้องนอนนะคะ แล้วก็จะมีโซนให้วางของใดๆ วันนี้เราก็เอาน้องแมวมาด้วยนะคะ อืมโอเคค่ะ แล้วก็จะมีในโซนที่เป็นเหมือนโซนมุมกาแฟกาแฟใดๆ welcome drink นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูที่ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็คือจริงๆเขาจะมีบานพับให้นะคะ ก็คือมันเลิศเพอ perfect มาก อันนี้จะเป็นโซนอ่างอาบน้ำนะคะ แล้วก็ โซนโถส้วม ก็พื้นที่ก็ค่อนข้างจะจำกัดนะคะ แต่ถามว่าโอเคไหมคือ โอเคมากๆค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นทั้งรถบ้านเนาะ แล้วก็เป็นทั้งแบบมีคาเฟ่แล้วก็มีชายหาดซึ่งมันแบบรถมาก อืม
เซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์มาก น่ารักนะ น่ารักนะ
ต้องใส่ไหม
มืดแล้ว เรากำลังจะไปกินข้าวกันนะคะ ใช่ไหม
อย่าออกไปไกลมากนะ
มาเล่นน้ำได้ไหม
อืมก็แล้วแต่ มานี่ ดึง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 
กินข้าวริมทะเล คนนี้จัดการให้
To you Happy birthday to you Happy birthday
น่ารักอ่ะ ดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ปั่นก็มากินอาหารเช้านะคะ ซึ่งเขาก็จะมีแบบพวก breakfast ให้นะคะ แล้วก็จะมีแบบพวกข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ยให้ แต่ว่าป่านนะคะเลือกเป็น breakfast นะคะ แบบเอ้ยน่ากินมาก มีทั้งขนมปังนะคะ แล้วก็เป็นแบบ breakfast แบบนี้เลย เดี๋ยวป่านจะขึ้นภาพให้ดูนะคะ ซึ่งมันแบบ อืม ดี แล้วบรรยากาศก็ดีมากนะคะ หนึ่ง สอง สาม ถ่ายเป็นวิดีโอนะ
อ่าไอ้นี่สามรสไหมเนี่ย มันสามรสไหมเนี่ย สั่งมาเลยอยากกินอ่ะ
ลืมถามว่าเป็นแบบนิ่มหรือเปล่า
นี่นิ่มอันนี้แบบทอด
นี่ชอบแบบนิ่ม
อืม ข้าม